การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนขอโทษทีที่พวกหนูมีคุณพ่อหลายคน ค่ะ และเรื่องนี้ก็เป็นการ mix รวมกัน สาม หัวข้อเลย หนึ่ง ผู้หญิงเจ้าชู้ สอง ลอร่าสุดซ่ากับนายลีโอแสนอวดรวย และ สาม ผู้ชายปากร้ายกับผู้หญิงสุดแสบค่ะ ลอร่า เธอได้เข้าพิธีแต่งงานกับเศรษฐีหนุ่มที่ชื่อว่าลีโอ จริงๆ เธอก็คงจะเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาในสายตาหลายๆคน แต่พออยู่ๆกันไปนี่สิ ธาตุแท้ของลีโอก็เริ่มออกมา
โอ้โห คุณลีโอครับ คุณมีทั้งเครื่องบิน แล้วก็รถสปอร์ตเลยเหรอ อ้าว แน่นอนอยู่แล้วสิครับ อย่าลืมนะว่าผมน่ะ มันเป็นคนรวย
ก็อย่างที่เห็น นายลีโอชอบเป็นคนคุยโวโอ้อวด
โอ้โห คุณลีโอ นาฬิกาข้อมือที่คุณใส่อยู่เนี่ย คงจะแพงไม่ใช่น้อยเลยสิครับ
อ๋อ ก็ไม่มากมายหรอกครับ ก็แค่เงินเดือนพวกคุณห้าเดือนน่ะ เจนนี่ จินนี่ พวกหนูน่ะ เกิดมาเป็นลูกคนรวยอย่างพ่อ อยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลย หรือว่าอยากจะให้ซื้อร้านอาหารร้านนี้ให้ก็ยังได้นะลูก
หารู้ไหมว่า ลอร่ารู้สึกเบื่อหน่ายและเอือมระอาในนิสัยของสามี ลีโอ ฉันว่าคุณดื่มเยอะไปแล้วนะคะ เงินน่ะเก็บเก็บไว้บ้าง
อ้าว คุณภรรยาครับ ผมรวยจะตายไป แล้วอีกอย่างนะ นี่เงินผม อย่ามาเจ้ากี้เจ้าการ
โอ้โห ศาลเจ้าสวยจังเลยค่ะคุณพ่อ
เจนนี่กับจินนี่อยากได้หรือเปล่าล่ะลูก พ่อจะซื้อให้เดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะ ลีโอ นี่คุณกำลังปลูกฝังนิสัยเสียๆให้กับลูกนะ
ลอร่าคุณนี่
พ่อคะ แม่คะ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ พวกหนูไม่อยากได้หรอก ซื้อมาก็ไม่รู้จะทำอะไร แหม พี่ลีโอคะ มาหาเนี่ย ไม่กลัวเมียพี่จะรู้เหรอ
คงไม่ต้องกลัวแล้วมั้งคะ เพราะว่าฉันรู้แล้ว
อุ๊ย ตายแล้วค่ะ
น้องโจแอน ไม่ต้องกลัวไปหรอกจ้า
นี่ ลีโอ ฉันไม่คิดเลยนะ คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงน่ะ
อ้าว แล้วทำไมผมจะทำไม่ได้ ผมรวยมหาศาลแค่ไหน จะมีบ้านเล็กบ้านน้อยสักสิบยี่สิบหลังก็ยังได้ ลอล่าครับ แต่งงานกับผมเถอะนะ ผมสัญญาจะดูแลคุณเอง จะไม่ให้คุณต้องเสียใจเลย
ฉันจะหย่ากับคุณ ผู้ชายเฮงซวย แต่ลูกต้องอยู่กับฉัน
เชิญ
ไอ้ลีโอ ไอ้ผู้ชายเฮงซวย ฉันไม่น่าเลือกแกมาเป็นพ่อของลูกเลย เอ้า ดื่ม ในเมื่อชีวิตมันอยากบัดซบนัก
อุ้ยว้าว น้องๆจ๊ะแป๊บหนึ่งนะ พี่เจอภรรยาเก่าที่นี่นะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะลอร่า เสียใจที่ช้ำรักจากผม จนต้องมานั่งซดไวน์แบบนี้เลยเหรอ
ฮะ ลีโอ ทำไมฉันจะต้องเสียใจด้วยล่ะ ในเมื่อสิ่งร้ายๆ มันไปจากชีวิตฉันแล้ว
เฮ้อเขาว่าพี่เป็นสิ่งร้ายๆไปได้ เอาอย่างนี้นะจ๊ะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะซื้อบ้านซื้อรถให้ เอาไหม
เอาค่ะพี่ลีโอ พูดจริงหรือเปล่าคะ
ได้ ในเมื่อเล่นแบบนี้ใช่ไหมลีโอ ต่อไปนี้ฉันจะรับสมัครสามีใหม่ แต่ว่าอยู่กันได้แค่หนึ่งปีเท่านั้น
ฮะ ปีละคน คุณบ้าไปแล้วแน่ๆลอร่า
ก็ไอ้พวกผู้ชายเฮงซวยอย่างคุณ มันอยากทิ้งขว้างฉันดีนักนี่
อุ๊ยตายแล้วเจอคนจริง สองพันยี่สิบเอ็ด
<laughs> เจนนี่ จินนี่ นี่แม่ของพวกหนู เขาทำแบบนั้นจริงๆหรอลูก
ใช่แล้วค่ะคุณป้าไวโอเลตคุณแม่น่ะเขาต้องการแก้เผ็ดคุณพ่อ
แม่เราน่ะเขาไม่ยอมใคร แล้วก็แสบแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
คนแรกเจอกันที่บาร์วันนั้นล่ะค่ะเป็นนักธุรกิจ
คุณเอเดนคะ ครบหนึ่งปีแล้ว เชิญค่ะ
คนที่สองเป็นคุณหมอค่ะ
ลอร่า ขนาดผมเป็นหมอ ยังรักษาคุณไว้ไม่ได้เลยเหรอครับ
โน ไม่มีข้อแม้ค่ะ ครบหนึ่งปีแล้ว เชิญ ไม่นะครับ คุณลอร่า ยังไงก็ตามนี้ค่ะ หนึ่งปีแล้ว เชิญ
คนที่สามก็หล่อดีนะคะ เป็นถึงเจ้าของโชว์รูมรถ
<laughs> แล้วยังไงต่อจ้ะลูก
จุดพีคมันอยู่ที่ทั้งสามคน อยู่ๆก็ไปดักรอคุณแม่พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ
ลอร่าครับ เฮ้ย นี่พวกคุณรู้จักเธอด้วยเหรอ อย่าบอกนะว่า พวกคุณก็เคยเป็นสามีปีเดียวของเธอ โอ้ยก็ตามนั้นล่ะค่ะ ไม่ต้องมาทำหน้าตางงกันหรอก ลอร่าครับคือผม จบแล้วก็คือจบนะคะ ฉันไม่คิดจะจริงจังด้วยหรอก
เห็นไหมล่ะจินนี่ พวกเราสองคนน่ะ มีพ่อหลายคนแล้วนะ <laughs> นั่นสิเจนนี่
<laughs> แม่เรานี่เขาเหลือก้ำเหลือเกินจริงๆจ้ะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะลูก
อ๋อ ก็กำลังจะมีคุณพ่อคนใหม่อีกแล้วล่ะค่ะ แต่คราวนี้ได้มาเพราะเหตุผลบางอย่าง
แม่หนูเอ้ย ลุงไม่มีเงินใช้คืนจริงๆจ้ะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวลุงจะส่งลูกชายลุงไป เอาไปขัดดอกก่อน
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอลูก เห็นในละครมีแต่ส่งฝ่ายหญิงไปนะ
ก็นี่แหละค่ะคุณป้า คุณแม่ลอร่าของหนู
คุณน่ะเหรอที่เป็นลูกชายของคุณลุงที่ขายทาโกยากิน่ะ ใช่ ผมเอง ฮะ น้ำเสียงแบบนี้คงไม่เต็มใจจะมาสิท่า ชื่ออะไร ผมชื่อคริส แล้วผมก็สงสัยจริงๆ ว่าคุณน่ะ บ้าไปแล้วหรือเปล่า อ้าว มันก็เรื่องของฉันหรือเปล่า มีหน้าที่มาอยู่กับฉันหนึ่งปีก็ทำไป อ้อแล้วก็อย่ามาพิศวาสฉันนะ เพราะว่าฉันจะไม่จริงจังกับผู้ชาย หรอ แม่คนเจ้าชู้ นี่คุณคริส มาช่วยทำกับข้าวด้วยสิ กรณีของคุณเนี่ย ฉันเสียเงินไปเยอะนะ นี่คุณลอร่า ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณไปเกลียดฝังใจอะไรกับผู้ชาย <laughs> ว่าแต่คุณไปทำอีท่าไหน พ่อของลูกคุณถึงได้ทิ้งคุณ ปากเสีย อ่ะ เอ้า ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ เออ ผมก็ไม่รู้ความจริงด้วย ผมพูดไปผมไม่รู้น่ะ ผมขอโทษนะ เฮ้ย คุณลอร่า อย่างเงียบแบบนี้สิ เมื่อกี้ยังต่อล้อต่อเถียงอยู่เลย <laughs> อ่อนหัดนัก แค่ฉัน acting หน่อยเดียวนี่คุณก็เชื่อแล้วเหรอ ใหญ่ผู้หญิงตัวแสบเอ้ย เพิ่งดูนะเนี่ย ว่าไอ้กิจการเพาะพันธุ์ไม้ที่เรือนกระจกข้างๆบาร์เนี่ย เป็นของคุณ อืม ก็ของผมนั่นแหละ ทำไมล่ะ ก็ไม่ทำไมอ่ะ คุณดูจะเป็นคนธรรมดาที่สุดในบรรดาสามีที่ฉันมีมานะสิ เฮ้ยนี่กำลังดูถูกผมเหรอ แหม ต่อมปากเสียทำงานทันทีเลยนะ ฉันหมายถึงดีแล้วที่คุณเป็นแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย ฉันรำคาญกับพวกคนรวยโอ้อวด ฉันต้องมานั่งปั้นหน้าในสังคม ยายนี่ เป็นคนดีหรือว่าไม่ดีกันแน่น่ะ สงสัยถ้าเราอยากรู้เบื้องลึก ต้องเอาของไปเซ่นไหว้เด็กสองคนนั่นแล้ว
โถเอ้ย พ่อนาย มีแม่ให้นายทีเดียวสิบสองคน ไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลย สู้เราก็ไม่ได้
ทำไม เจนนี่ จินนี่ แม่พวกเธอเป็นยังไงหรอ
ก็แม่เราอะอย่างเท่เลย รักกับผู้ชายแค่ปีเดียว
ฮะ อะไรนะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ
หลังจากนั้นคุณแม่ก็จะโละทิ้ง เป็นการแก้เผ็ดที่คุณพ่อเจ้าชู้
อ๋อ งั้นพวกเธอก็มีพ่อหลายคนนะดิ
อืม ก็ใช่นะ แต่พวกเราก็ยังไม่ถูกใจพ่อคนไหนเลย ถึงแม้ว่าเขาจะให้แบงค์พันไปพับนกเล่นก็เถอะ อุ๊ย ดูสิ นั่นพ่อคนล่าสุดเรามาแล้ว หล่อไหมล่ะ
นี่เด็กๆ มาด้วยกันหน่อยได้ไหม
สรุปว่ามีอะไรกับพวกหนูคะ คุณพ่อคริส หืม แต่แตงโมที่คุณพ่อปลูก อร่อยมากเลยค่ะ
ก็นิดหน่อยนะ คือว่าฉันอยากรู้เรื่องแม่ของพวกหนูน่ะ
เรื่องคุณแม่ว่ามาเลยค่ะ
ทำไมแม่ของพวกหนูเขาถึงประชดชีวิตแบบนี้ล่ะ เขาเจออะไรมา
อ๋อ คุณแม่น่าสงสารค่ะ หนูเคยเห็นคุณแม่ร้องไห้ ก็คุณพ่อเจ้าชู้ ไม่นึกถึงหัวใจคุณแม่เลย คุณแม่ก็เลยไม่ค่อยชอบผู้ชาย ถ้าคุณพ่อคริสอยากให้คุณแม่ดีขึ้น ก็เป็นคนดีของคุณแม่สิคะ
อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่ขึ้นไปนอนสักที อ้าวมานั่งหลับอยู่ตรงนี้นี่เองคุณลอร่า ให้ตายสิหลับลึกจริงๆต้องให้ลงมาเรียกเหมือนเด็กๆเลย นอนแบบนี้ไม่ได้ขึ้นไปนอนให้มันดีๆ อ้าวตานี่นึกยังไงอุ้มฉันขึ้นมาเนี่ยเอาเหอะถึงจะปากร้ายไปหน่อยแต่ใจดีขอบใจนะ อ่ะฉันห่มผ้าให้เป็นการตอบแทนก็แล้วกันอนุญาตให้ตื่นสายได้หนึ่งวัน
ว้าว เจนนี่ เธอดูสิ เห็นสัญญาณอะไรแปลกๆไหม แน่นอนจินนี่ ฉันเห็น
นี่คุณคริสฉันสงสัยน่ะพักนี้คุณเป็นอะไรไปกินยาผิดเหรอคุณไม่ค่อยจะปากเสียเลยนะ แล้วไม่ดีหรือไงล่ะครับ <laughs> ตามมาสิ
<laughs> คุณแม่รอด้วยค่ะ ว้าว คุณพ่อคุณแม่ สนุกกันให้เต็มที่เลยนะคะ
<laughs> ระวังหน่อยคุณใส่กระโปรงอยู่นะ แหมก็นี่งานวันเกิดลูกสาวฉันทั้งทีนี่นาก็ลูกสาวผมด้วยนั่นแหละ แหมตั้งแต่ซีกันนี่ช่างกล้าพูดนะคะ เจนนี่จินนี่ปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญลูก
อืม พวกหนูไม่อยากได้อะไรเลยค่ะแม่ นอกจาก
นอกจากอะไรจ๊ะ
คือว่าพวกหนูอยากได้คุณพ่อคนนี้ค่ะ ให้คุณพ่อคริสอยู่กับพวกเรานะคะ
อ่ะเออก็ได้อยู่นะจ๊ะ
อ่ะเออก็ได้อยู่นะ
ว้าว ใจตรงกันทั้งคู่เลยค่ะ บิงโก
คุณลอร่าไม่โละผมทิ้งแล้วเหรอแล้วไงไม่ดีหรือไงล่ะ
สำเร็จ ต่อไปนี้พวกเราก็ไม่ต้องมีคุณพ่อหลายคนแล้ว แต่จะมีน้องเล็กๆ มาวิ่งเล่นด้วยแทน
ค่ะและเรื่องนี้ก็เป็น love comedy แนวอบอุ่นหัวใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าอยากอยู่ร่วมกับหมู่บ้าน Lovely Sakura กด Subscribe กดกระดิ่งช่องกันไว้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ